พระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ทรงมอบบทบาทผู้พันผู้บัญชาการทหารอากาศให้กับเจ้าชายวิลเลียมณศูนย์การบินกองทัพบกในกำแพงกลาง ท่าทางแข็งแกร่ง วันจันทร์ที่วันที่ 13 พฤษภาคม 2567 พระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 และเจ้าชายวิลเลียมเสด็จเยือนศูนย์การบินทหารบก ฐานทัพทหารในกำแพงกลางในโอกาสนี้กษัตริย์แห่งอังกฤษทรงมอบบทบาทพันเอกผู้บัญชาการทหารอากาศให้กับพระราชโอรสองค์โตของพระองค์ ผมอยากจะแบ่งปันความสุขอันยิ่งใหญ่ของผมที่ได้อยู่กับคุณแม้เพียงสั้นๆก็ตาม ความสุขที่แต่งแต้มด้วยความเศร้าอันยิ่งใหญ่หลังจาก 32 ปีที่ได้ร่วมงานกับคุณและชื่นชมความสำเร็จมากมายของคุณ จากนั้นเขาก็ประกาศ บนอินสตาแกรมที่มีการแชร์รูปภาพท่าทางนี้ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตจำนวนมากแสดงความกระตือรือร้น สิ่งสำคัญคือต้องสังเกตว่าเจ้าชายวิลเลียมทำหน้าที่เป็นนักบินกู้ภัยกองทัพอากาศมาหลายปี ในช่วงเวลานี้พระองค์ทรงช่วยชีวิตผู้คนนับร้อย กษัตริย์วิลเลียมในอนาคตของเราคือวีรบุรุษที่แท้จริง ดังนั้นพระองค์จึงสมควรได้รับบทบาทนี้อย่างเต็มที่ แฟนคนหนึ่งเขียนโดยแฟนคนหนึ่ง กษัตริย์ดูภูมิใจกับรัชทายาทมาก ฉันไม่สงสัยเลยว่าเจ้าชายแห่งเวลของเรา อดีตนักบินที่ช่วยชีวิตผู้คนมากมาย จะเป็นพันเอกที่ยอดเยี่ยม ทำได้ดีกับเขา เขากล่าวเสริมอีก ชื่อที่มีไว้สำหรับเจ้าชายแฮร์รี่เป็นหลัก หากพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ตัดสินใจมอบบทบาทพันเอกผู้บัญชาการกองทัพอากาศให้กับเจ้าชายวิลเลียม ก็ถือว่าบทบาทดังกล่าวมีไว้สำหรับเจ้าชายแฮร์รี่ อย่างไรก็ตามหลังจากเม็กซิตมีหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไป สำหรับกระจกผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์และนักเขียน ทอมควินวิเคราะห์ว่า การประกาศของกษัตริย์ชาว่าเจ้าชายแฮร์รี่ถูกปลดจากบทบาทในฐานะพันเอกของกองทัพอากาศถือเป็นการเตะฟันอย่างแท้จริงสำหรับลูกชายที่มักจะรู้สึกว่าถูกละเลยและประเมินต่ำไป ทอมควินชี้แจงอย่างโปร่งใสว่าสิ่งที่ทำให้สิ่งต่างๆแย่ลงไปอีกก็คือการมอบบทบาทให้กับผู้ชายที่แฮร์รี่คิดว่าเป็นต้นเหตุของปัญหามากมายของเขา น้องชายของเขา และการประกาศนี้เกิดขึ้นโดยเจตนาในช่วงที่แฮร์รี่เยี่ยมชมสหราชอาณาจักรโดยย่อผลกระทบสูงสุด มันแสดงให้แฮร์รี่เห็นว่าเขาไม่เป็นที่ต้อนรับอีกต่อไปแล้ว ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตที่มาช่วยเหลือเจ้าชายแฮร์รี่ ถ้าเจ้าชายวิลเลียมมีแฟนๆมากมาย เจ้าชายแฮร์รี่ก็จะเป็นเช่นนั้น ดังนั้นผู้ใช้อินเทอร์เน็ตบางคนจึงรู้สึกเสียใจที่บทบาทนี้ไม่ได้ตกเป็นของเขา คนสองคนที่ไม่เคยร่วมรบเลยแม้แต่วันเดียว นี่เป็นเรื่องตลกแฮร์รี่รับราชการสองภารกิจในอัฟกานิสถาน ราชวงศ์อังกฤษเป็นเรื่องตลก คนหนึ่งเล่า ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตอีกคนกล่าวเสริมว่า มันตลกจริงๆและค่อนข้างน่าขันที่เจ้าชายวิลเลียมยืนอยู่หน้ายานพาหนะโดยที่เขาขับรถไม่เป็น ในขณะที่เจ้าชายแฮร์รี่ทำหรือบางทีอาจเป็นเพียงชาลและวิลเลียมที่ทำตัวเล็กๆน้อยๆก็พอ เพื่อเอาสิ่งที่แฮร์รี่ต้องทำงานหนักเพื่อให้ได้มา